เจ เค โน นำเสนอบ้านสวนที่ดินเขาค้อให้ชมนะคะ พื้นที่ขนาด สอง ไร่ค่ะ ไว้สำหรับทำเป็นบ้านพักสไตล์การพักผ่อนนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน ราคา สองล้านสี่แสน บาทค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางทางหลวงหมายเลข สองสองห้าแปด มีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะ สามารถเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะ ทำเป็นโฮมสเตย์ได้นะคะ ไว้รับรองลูกค้าได้ค่ะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะคะ พร้อมกับพื้นที่กว้างๆ วิวทะเลหมอกเลยนะคะ เขาค้อนะคะ สอง ไร่ค่ะทุกท่านอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายเพื่อสอบถามนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจและกำลังมองหาซื้อที่อยู่ในโซนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ